ในช่วงเวลานี้ข่าวสำคัญ ข่าวใหญ่เรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจ ของชาวโลกทั้งหลายนะครับก็คือข่าวการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อเกิดกรณีสวรรคตขึ้นเช่นนี้แล้ว ข่าวคราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ท่าน ก็ได้มีการย้อนนำกลับมาทบทวน นำมาบอกเล่ากันอีกครั้งหนึ่งในช่องทางสื่อต่างๆ Chulalongkorn University เป็นสถาบันการศึกษา ในประเทศไทยของเราที่มีโอกาสได้รับเสด็จพระราชดำเนินถึง2ครั้ง2คราวด้วยกันจึงเป็นเรื่องที่น่าจะนำเหตุการณ์ในอดีตความทรงจำเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังบ้างสมเด็จพระราชินีนาถพระองค์นั้นเสด็จเยือนประเทศไทยครั้งแรก ในปี 2515 ก็วันที่เสด็จมาที่จุฬานั้นคือวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2515 ผมเองในเวลานั้นยังไม่ได้เป็นนิสิตจุฬานะครับเรียนหนังสือที่โรงเรียนข้างๆรั้วจุฬานี่แหละกำหนดการในวันนั้น เป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงครับผมสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระสวามีนะครับเสด็จมาที่หอประชุมจุฬาก็มีนิสิตจุฬาซึ่งเขาเต็มแน่นอยู่ในหอประชุมแล้วนิสิตจากทุกคณะก็อยู่ในหอประชุมแล้วผมซึ่งเป็นคนแปลกหน้าก็อยู่ร่วมกับชาวจุฬาจำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในหอประชุมได้อยู่บริเวณด้านหน้าหอประชุมตรงวงเวียนแถวๆนั้นเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกันภายในหอประชุมก็มีพิธีการรับเสด็จอธิการบดีในเวลานั้นคือศาสตราจารย์ดร.อรุณสรเทศเป็นผู้ทำพิธีการในนามของมหาวิทยาลัยมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกกราบบังคมทูลรับเสด็จมีการย้อนความกลับไปถึงเรื่องราวในอดีตนะครับว่า Chulalongkorn University นั้นก่อตั้งขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งได้ทรงรับการศึกษาที่ประเทศอังกฤษและทรงมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับพระราชวงศ์อังกฤษเป็นอันดีนะครับในทางวิชาการ Chulalongkorn University ได้รับโอกาสได้รับความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นสูงหลายแห่งในประเทศอังกฤษเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ได้กราบบังคมทูลให้ทรงทราบจากนั้นก็เสด็จออกมาด้านหน้าหอประชุมเราก็อยู่ในที่นั้นนะครับก็ได้รับอนุญาตให้เปล่งเสียงชัยโยโห่ร้องถวายพระพรชัยมงคลได้มีธงชาติไทยมีธงชาติอังกฤษที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ได้เสด็จกลับออกจากหอประชุมแล้วก็กลับไปเลยนะครับกำหนดการในวันนั้นจะเสด็จไปเสวยพระกยาหารกลางวันที่ศาลาพระเกี้ยวด้วยครับผม จากหอประชุมจุฬาไปศาลาพระเกี้ยวนั้นผมเข้าใจว่าทรงพระดำเนินไปนะฮะคือไม่ได้นั่งรถยนต์พระที่นั่งไปแต่ที่สำคัญคือไปถึงศาลาพระเกี้ยวแล้วเนี่ยท่านไปทำอะไรศาลาพระเกี้ยวในเวลานั้นเป็นที่รับประทานอาหารกลางวันของนิสิตครับผมเสด็จพระราชดำเนินไปในที่นั้นแล้วเนี่ยก็ไปทอดพระเนตรวิถีชีวิตของนิสิตจุฬาแล้วก็เสด็จขึ้นไปชั้นลอยหรือชั้น2ของศาลาพระเกี้ยวที่นั้นก็มีตั้งเครื่องพระกยาหารกลางวันถวายนะครับผู้ที่เข้าโต๊ะก็มีครูบาอาจารย์มีอาจารย์แล้วก็มีผู้แทนนิสิตด้วยนะครับเครื่องเสวยในวันนั้นมีผู้บันทึกรายการไว้ว่ามีตั้งต้นตั้งแต่ซุปสาคู แล้วก็ยำใหญ่ แล้วก็อาหารจานหลักนั้นเป็นปลากระพง แล้วก็ตามด้วยเครื่องไทยคือแกงมัสมั่นไก่ แล้วของหวาน ก็เป็นโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธและพระสวามีจะได้ทรงทักทายพูดคุยกับ นิสิตครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แล้วเสด็จกลับไป ในวันรุ่งขึ้นราชเลขานุการทางฝ่ายอังกฤษนะครับ ก็มีหนังสือมาอย่างมหาวิทยาลัย เชิญพระฉายาลักษณ์ทั้งสองพระองค์ พระราชทานให้กับมหาวิทยาลัยเป็นที่ระลึกส่งลงพระนามาภิไธยในรูปภาพนั้นด้วย ทุกวันนี้เราก็ยังเก็บรูปนั้นเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของมหาวิทยาลัยอยู่ ผ่านไปอีกหลายปีจาก 2515 นะครับ ไปจนถึงปี 2539 ปกติแล้วการที่ประมุขของประเทศขนาดจะไปเยือนอีกประเทศหนึ่ง ในฐานะที่เป็นพระราชอาคันตุกะเต็มยศเต็มอย่าง เพียงแค่ครั้งเดียวก็ยากเย็นแสนเข็ญเต็มทีละ แต่เนื่องจากทางพระราชไมตรีอันสนิทที่มีระหว่างสองพระราชวงศ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอังกฤษ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ก็เสด็จเยือนประเทศไทย อย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่ 2 และในคราวเดียวกันนั้น Chulalongkorn University ก็มีโอกาสได้รับเสด็จเป็นครั้งที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับกำหนดการวันนั้นเป็นวันที่ 29 ตุลาคม 2539 ครับผม แรกทีเดียวนั้นเสด็จไปที่ British Council ที่สยามสแควร์ไปมีพระราชกรณียกิจที่ British Council แล้วก็เสด็จมาที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการเสด็จพระดำเนินวันนั้น 29 ตุลาคม สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า ซึ่งทรงดำรงพระราชยศในเวลานั้นเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีได้โดยเสด็จพระดำเนินด้วยนะครับ ก็เสด็จพระดำเนินมาที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ อธิการบดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคราวนี้นะครับ ก็คือศาสตราจารย์ดร.เทียนฉายกีรนันท์แล้วก็มีการเฝ้าถวายของที่ระลึกมีการรับเสด็จ มีความยินดีปรีดาของนิสิตครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหมือนอย่างเดิมนะครับ และที่น่าสนใจก็คือว่ามีการพยายามไปตามหาตัวผู้ที่เคยเฝ้าเมื่อคราวแรกเมื่อปี 2015 มาเฝ้าอีกครั้งหนึ่งครับผม เช่นผู้แทนนิสิตที่ได้เคยถวายพวงมาลัยช่อดอกไม้ เวลาผ่านไปหลายสิบปีแล้ว มาเฝ้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นรียูเนียนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นความชื่นใจของชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ก็ดูจะทรงพอพระราชฤทัยที่ได้มาเยือนสถานศึกษาแห่งนี้ที่ได้ทรงคุ้นเคยเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับประเทศอังกฤษในมุมเฉพาะเรื่องของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากที่เสด็จกลับไปแล้วเช่นเดียวกันครับในวันรุ่งขึ้น ก็ได้มีราชเลขานุการในพระองค์โปรดเกล้าให้เชิญภาพพระฉายาลักษณ์ซึ่งลงพระนามาภิไธยพระราชทานเป็นที่ระลึกแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ยังเก็บรักษาไว้ในหอประวัติของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แน่นอนครับว่าการสูญเสียการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 นั้น ก็เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ของประมุขของผู้ที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงของยุคสมัยของเรานะครับ จุฬาลงกรณ์University ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ระลึกนึกถึงและน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อมหาวิทยาลัยแห่งนี้ร่วมกันกับประชาชนคนไทยและชาวโลกทั้งหมดครับผมขอบคุณครับ